สวัสดีครับพบกับผมนะครับผมนะจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้นะผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผม นี่เลยนะครับผมวันนี้จะเป็นอุปกรณ์ตั้งสายนะครับผมนะสำหรับนะครับผมนะสวิตช์ปิดเปิดเขาจะอยู่ด้านหลังนะกดค้างนะครับ เพื่อเปิดหน้าจอนะครับผมนะ นี่เลยนะครับ ดูโหมดการใช้งานนะครับ ผมนะก็จะมี chromatic นะครับผม มีกีตาร์ มีไวโอลินนะครับ มีอูคูเลเล่ แล้วก็เบสนะครับผมนะก็ถ้าอยากจะไปโหมดเดิมนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็น chromatic แบบนี้เลยนะครับผมนะ ก็ถ้าเราจะตั้งกีตาร์นะครับ ผมนะเรากด ไปหนึ่งครั้งนะครับ ผม ไปที่โหมดกีตาร์นะครับ ผมนะ นี่เลยนะครับ เราก็หนีบไว้ตรงหัวกีตาร์นี้ได้เลยนะครับ ผมนะ นี่เลยตัวเจ้ารุ่นนี้นะไฟแสดง LED ครับ สวยมากนะครับ ผม นี่เลยเดี๋ยวผมจะลองดีดสาย6ให้ดูนะครับ ผมนะ เวลาตั้งสายนะครับ มันก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้เลยถ้าตรงแล้วนะครับ ผมนะ สาย5ยังไม่ตรงนะครับ ผม เราบิดโอเค ถ้าตรงแล้วจะขึ้นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ ผมนะ ครับ ผมนะง่ายๆนะครับ ผมนะถ้าเราไม่ใช้งานแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ ผมนะ นี่ก็เจ้าเครื่องตั้งสายตัวนี้นะครับ ผมก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ190 บาทเท่านั้นนะครับ ผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับ ผมนะเครื่องตั้งสายแบบนี้นะครับ ผมเอาไว้ใช้งานกันนะครับ ผมนะก็เชิญมาดูสินค้าที่ร้านเราได้เลยนะครับผม